สวัสดีครับ อยู่ผมนุอนุสรณ์ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ สอนสมัคร Telegram เขาบอกว่ามีความปลอดภัยสูงในการรับส่งข้อความเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่หลายคนยังไม่รู้จักทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับ พิมพ์ค้นหาภาษาไทยนะครับ Telegram ก็สามารถหาเจอได้ง่าย หรือภาษาอังกฤษตามนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นทำการดาวน์โหลด ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เลื่อนอ่าน กด Start Messaging บวกหกหกหมายถึงเลขศูนย์นะครับ จากนั้นคุณผู้ชมพิมพ์ได้เลย หลังจากเลขศูนย์เมื่อกรอกรหัสเรียบร้อยเข้าสู่หน้าใส่ชื่อและนามสกุล สามารถใช้เป็นชื่อนามสมมุติได้นะครับ กดถัดไปครับ ในส่วนรูปโปรจะใส่ภายหลังได้นะ จากนั้นก็เข้าสู่หน้าใช้งาน Telegram คุณผู้ชมสังเกต สาม ขีดซ้ายมือกดเมนูตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าสู่การสร้างในสิ่งต่างๆนะครับ หรือคุณกดสัญลักษณ์เขียนด้านล่างตรงนี้นะ ถ้ากดสัญลักษณ์เขียนก็สามารถที่จะเขียน New Group คือเกี่ยวกับการแอดเพื่อนเข้ามาคุย New Channel น่าจะคล้ายๆการสร้างเพจนะครับ กด สาม ขีดมุมซ้ายมือ คือศูนย์รวมเมนูนะครับ New Group New Secret Chat New Channel ครับ พวกเราอาจจะไม่ค่อยชินครับ กดเริ่มต้นสร้าง Channel ได้เลยนะครับ ต้องทดลองนะ ตรงนี้ครับ New Channel ลักษณะมันคล้ายๆ ไลน์ Open Chat ที่สามารถมองเห็นโพสต์ต่างๆในสาธารณะได้และสามารถตั้งชื่อ Channel คล้ายๆ YouTube ได้นะครับ ในส่วนกลุ่มเนี่ย บริเวณนี้ มันก็คล้ายๆกลุ่ม ไลน์ ที่มีประชากรได้จำกัด และคุยกันในกลุ่มแคบๆ ในการสร้าง Channel นะครับ ตั้งชื่อ Channel ของคุณได้เลยไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถตั้งได้สาธารณะ private channel เนี่ย คือคุณคุณต้องเชิญอนุมัติเข้ามานะครับ จึงจะเข้ากลุ่มได้ เข้าเข้าสู่ channel ได้นะครับ สามารถมองเห็นได้ public channel นะครับ เลือกสาธารณะ จากนั้นก็สามารถตั้งชื่อลิงก์ของ channel ครับ แนะนำ ห้าถึงหก ตัวอักษร เมื่อขึ้นสีเขียว เขาอนุญาตสามารถกดเครื่องหมายถูกยอมรับได้ เพิ่มเพื่อนเข้ามาใน Channel ของเรา พิมพ์ค้นหาเด้งขึ้นมากดครับ หนึ่งคนก็สามารถสร้าง Channel ได้แล้วนะครับ กดต่อไปครับ เป็นที่เรียบร้อยในการสร้าง Channel นะครับ เดี๋ยวคุณต้องเรียนรู้นะว่ามันทำอะไรได้บ้าง คุณสามารถเพิ่มบัญชีได้นะครับ โดยกด สาม ขีดซ้ายมือ กด add account ได้ ตอนนี้ผมมี สอง account เพื่อทำการทดลองสร้างกลุ่มสร้าง Channel ต่างๆนะครับ คุณสามารถเพิ่มเพื่อนได้คล้ายๆ ไลน์ นะครับ คุณผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับ ห้องแชทที่เป็นกลุ่มเนี่ย เครื่องหมายถูกตัวเดียวนะครับ ในส่วนห้องแชทที่เป็น Channel คือตรงนี้นะครับ เครื่องหมายถูก สอง ขีดแบบนี้นะครับ คือ Channel หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน แต่คุณคุณประโยชน์อาจจะต่างกันนะครับ ลองเข้าไปเล่น สิ่งสุดท้ายที่อยากแนะนำให้เรียนรู้คือการตั้งค่าครับ กด สาม ขีดมุมซ้ายมือ Setting ครับ ส่วนสำคัญคือ username นะครับ นึกภาพเกี่ยวกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ คุณจะ get คุณเข้าไปตั้งชื่อเนี่ย ก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษน่าจะไม่ให้ใช้ตัวเลข ถ้าถ้าใช้ก็ต้องต้องผสมกับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อคุณสร้าง Channel และสร้างกลุ่มเรียบร้อย มันจะโชว์ในหน้าหลัก กดเข้าไปใน Channel นะครับ ที่มี สอง ขีดเครื่องหมายถูกเนี่ยคือ Channel ผมเพิ่งสร้าง ส่งข้อความอะไรบางอย่างเข้าไปครับ จะโชว์ยอดวิวการรับชม รวมถึงแชร์ได้ และปุ่มอื่นๆนะครับ สามารถอัปโหลดไฟล์ต่างๆได้ ส่งไฟล์เสียง ส่งคลิป ส่งไฟล์รูปภาพต่างๆ คล้ายๆ ไลน์ Open Chat หรือว่า ไลน์ Square นะครับ ในส่วน Channel ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ